สวัสดีนักเรียนมัธยมศนนี้นเ,นนนเขาจะมาเรียนวิซาภาษาลาวเป็นอีพีที่เก้าต่อจาก E p ีที่แปดเนะาะหัวบทของเขาวันนี้ก็ยังเปิดหัวบทเก่าก็คือการประสมพยัญชนะกับสระและมื่อนี้เขาจะมาประสมกับสระเอเป็นอ p พีที่เก้าต่อต่อจากสาระของ e ี8แปดเนาะและคือเก่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนอ,อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ในเด้อ เขามาเริ่มพาสซูบท์เทนันเลยแล้วบอกก็นอนเม,มื่อนี่เสียงอาจารย์จะเปลีป่ยนไปนิดนึงเพราะอาจารย์เป็นวัดต่อฮาจะเอาใครก็เลยมีเฮมมาอัดคลิปให้นักเรียนฉะนั้นพยายามตั้งใจฟังเลยกอ,อเอ็กเกอเอกเกขอเอกเกขอเอกเก คอเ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 งอเงจจสส,ส,ส,ส そう、え、せ、そう、え、せ。よ、え、に、よ、え、に。ど、え、で、ど、え、で。ど、え、で、ど、え、で。 ชอเอเทชอเอเจทอเอเทชอเอเจนอเอเนนอเอเนบอเอเบบอเอเบต่อ It be, for it be. for it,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  for it fit for it fit more. It make more it make your it ye yo. it ye. Lo re lo re lo it. Lick la it lick it law it haw it hit haw it hit all uh, it it uh, it, it. Ha, it hit.

มอเอ็มรอเอ็มเรรอเอ็เรรอเอ็มเวรอเอ็เว่ในบทเรียนของเขาประมินเพียงครั้นี้เป็นจังใดใจหลายคนอยู่บ่อถ้าทึ่ใจหลายคนก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ไดเด้อไผรที่ยังไม่กดติดตามค่ะ ก็ติดตามให้อาจารย์แน,น่สำหรับวันนี้เสมอเพียงเท่านี้สบใจ